มาแล้วครับ โรงพยาบาลสัตว์เลี้ยง น้ำอุดตันระเบียง ลงไหม ตอนนี้ก็ยังไม่ลงนะครับ ไม่รู้ไปติดตรงไหน น่าจะยาว เดี๋ยว ท่อเมน น้ำ น้ำลงมาจากท่อข้างบน ไหลมันจะไหลลงมาเรื่อยๆ อาการหนักมาก ต้อง เดี๋ยวจะลองปั่นดูอีกครั้งหนึ่ง ปั่นเข้าไหม ไม่ลง ตั้งเข่าไหม
เขาเขาง่ายๆสบายสบายแต่ว่า มันบ่ลงราง
มันขึ้นบน
อันนี้ผู้เสียเบิ่งนี่เลย ว่าเป็นแบบนี้นะ
ติดต่อได้นะครับ ท่อมันเป็นสามทาง ไม่ลงล่างก็ขึ้นบน ท่อลักษณะอย่างเงี้ย ยาก ลอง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  ปั่นลงไปก่อนให้มันขึ้นไป ที่มันอาจลงล่างแล้วก็ได้ ลงแล้วครับ
อยู่ข้างล่าง
ลงแล้วครับตอนนี้ ลงล่างอะแหละ นะ อ่า ลงแล้วครับ สนใจติดต่องานบริการท่อตันติดต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำลงแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เห็นเห็นท่อข้างล่าง
นะ ลงล่าง พอ